ถ้าเราเลี้ยงเป็นปลาเนื้อนี่ดีไหมพี่ปลาหลดเนี่ย
เป็นปลาเนื้อตลาดอะดีครับแต่การเลี้ยงเป็นปลาเนื้อยังยากอยู่เพราะด้วยอาหารจำกัดเพราะว่าเขาไม่กินอาหารเม็ด
ครับ ครับ บ่อที่เราจะเลี้ยงนี่ต้องเป็นบ่อในลักษณะแบบไหนพี่
บ่อก็ถ้ามีไส้เดือนน้ำมีไรแดงก็บ่อรองปูนเราธรรมดานี่แหละครับ
ครับ
น้ำก็ประมาณสามสิบเซนมีออกซิเจนนะครับ
ครับ
ได้เลี้ยงได้
ครับอันนี้เขามีสายพันธุ์ไหมพี่
ปลาหลดมีมีน่าจะปีเป็นสิบสายพันธุ์ครับ แต่หลักๆก็ที่นิยมก็เป็นปลาหลดจุดปลาหลดนาเรา
ครับ ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่ ฟาร์มปลาหลดด่านช้างสุพรรณบุรีอยู่ครับพี่ต่อพี่ต่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมต่อศักดิ์ครับเจ้าของฟาร์มปลาหลดด่านช้างสุพรรณบุรีครับ
ครับ ครับผมพี่เป็นไปเป็นมายังไงถึงมาเลี้ยงปลาหลดนะพี่
ครับก็เริ่มทีคือชอบเลี้ยงปลาครับแล้วในวัยเด็กก็คือเห็นเห็นปลาหลดนะตามท้องนาครับชอบกินแล้วก็เห็นมันน่ารักดี ครับพอเราเราก็ตั้งใจ เรียนประมงจนจบก็อยากเพาะพันธุ์ปลาครับ พอถึงวันหนึ่งก็นึกได้ว่าเออมันมันเริ่มหายไปมีราคาแพงก็เลย ก็เลยหันมาเพาะพันธุ์เขาครับ
ครับเลี้ยงมานานหรือยังพี่
ประมาณเจ็ดปีแล้วครับหกเจ็ดปีครับ
ครับ แล้วเขา กินอาหารอะไรครับ
ครับก็ในวัยเล็กก็คือจะกินไรแดงครับพอโตมาก็จะใช้
ครับ
ไส้เดือนน้ำไส้เดือนดินก็ได้ครับหนอนแดงไรน้ำนางฟ้าอาร์ทิเมีย
ครับ
ครับ
สภาพน้ำนี่เราต้องเป็นน้ำแบบไหนพี่
อ่าน้ำน้ำก็เป็นธรรมชาติจะดีที่สุดครับน้ำคูคลอง
ครับ
น้ำบาดาลก็ต้องเช็คคุณภาพนิดนึงเพราะว่าส่วนใหญ่จะออกซิเจนน้อยกับ มีสนิมมีความเป็นด่างอะครับ
ครับ
ก็ต้องเช็คก่อน
ถ้าเราเลี้ยงเป็นปลาเนื้อนี่ดีไหมพี่ปลาหลดเนี่ย
เป็นปลาเนื้อตลาดอะดีครับแต่การเลี้ยงเป็นปลาเนื้อยังยากอยู่เพราะด้วยอาหารจำกัดเพราะว่าเขาไม่กินอาหารเม็ด
ครับ ครับ บ่อที่เราจะเลี้ยงนี่ต้องเป็นบ่อในลักษณะแบบไหนพี่
บ่อก็ถ้ามีไส้เดือนน้ำมีไรแดงก็บ่อรองปูนเราธรรมดานี่แหละครับ
ครับ
น้ำก็ประมาณสามสิบเซนมีออกซิเจนนะครับ
ครับ
ได้เลี้ยงได้
ครับอันนี้เขามีสายพันธุ์ไหมพี่
ปลาหลดมีมีน่าจะปีเป็นสิบสายพันธุ์ครับ
ครับ
แต่หลักๆก็ที่นิยมก็เป็นปลาหลดจุดปลาหลดนาเรา
ครับ
ครับที่
สมมติว่าผมอยากเลี้ยงนี่ผมต้องเริ่มต้นยังไงครับพี่
เริ่มต้นก็ ก็คือเรื่องอาหารเขามากกว่าครับ
ครับ
เพราะว่าเราเราจะต้องไปฝึกทำไรแดงทำหนอนแดงให้ได้ครับ
ครับ ถ้าเรามีอาหารตัวนี้คือเราสามารถเลี้ยงได้เลย
ครับเป็นพื้นฐานเลี้ยงได้ทุกปลา
ครับ
ครับ
ตอนนี้พี่เลี้ยงเพาะพันธุ์ตัวนี้พี่เอาไปขายให้ใครที่ไหนพี่
ก็ ผมจะส่งตลาดปลาสวยงามเป็นหลักเลยครับ
ครับ
นะมีที่ ที่กทมครับแล้วก็ไปจตุจักรพวกเนี้ย ครับแล้วก็จาก
อืม
คนที่อนุรักษ์
ครับ
นะครับเอาไปปล่อยตามโคกหนองนาตาม
อืม
บ่อที่มันสูญหายไปครับก็จะมีลูกค้าอันนี้ก็จะไม่เยอะเท่าไหร่
ครับ
ครับ
อืมแต่ถ้าเราเอาไปปล่อยเป็นสระเป็นโคกหนองนานี่เขาเขารอดไหมพี่
ก็รอดอยู่ครับ
ครับ
แต่อาจจะเปอร์เซ็นต์ไม่ได้มากนักแต่ก็มีตัวอยู่
ครับ อืมแต่ว่าก็คือว่าปล่อยอนุรักษ์ทิ้งไว้
ครับ
ขายในราคาเท่าไหร่ครับพี่แบบนี้
ไซส์นี้ถ้าขายให้ชาวบ้านก็ประมาณสามบาทห้าสิบสตางค์ครับ
สามบาทห้าสิบ
แต่ถ้าเข้าเข้าเข้าปลาสวยงามก็ประมาณสี่บาทห้าสิบถึงห้าบาทแต่จะใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง
อืม นี่
ประมาณสามนิ้ว
ครับ
อันนี้ก็ประมาณสองนิ้วครึ่งสองนิ้ว
เพาะพันธุ์ปลาหลดนี่รายได้ดีไหมพี่
อ๋ออยู่ที่เราเพาะได้เลยครับว่าเรามีฝีมืออนุบาลได้แค่ไหน
ครับ ครับ
อยู่ที่ไรแดงเราถาไรแดงมีเยอะก็อยู่ที่ที่ความสามารถล้วนๆเลยครับ
ครั้บ
ถ้าไรแดงเรามีพอก็เต็มที่เลย
อืม ครับ แล้วก็เขาจี เล็กๆขนาดนี้จนถึงแบบว่าขยายพันธุ์เนี่ยใช้เวลานานไหมครับ
ประมาณปีหนึ่งครับ
ครับ
ปีหนึ่งประมาณหนึ่งปี
หนึ่งปีสามารถทำเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้
ครับ ใช้ได้ครับ
ครับ ก็คือปลาหลดเริ่มหายากเนาะ
ครับ
ครับผมโอเคครับพี่พี่ต่อใครที่สนใจอยากมาเยี่ยมชมฟาร์มหรืออยากได้ปลาหลดเอาไปเลี้ยงเป็น อนุรักษ์หรือว่าอยากเลี้ยงเพื่อเอ่อปล่อยในโคกหนองนานี่สามารถติดต่อในช่องทางไหนครับพี่
ครับ ครับก็มีเพจฟาร์มปลาหลดด่านช้างสุพรรณบุรีครับ
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสามแปดเจ็ดเจ็ดหกศูนย์ครับ
ครับผมมา
ชื่อต่อครับ
มาศึกษาเรียนรู้กับการเลี้ยงปลาหลดได้นะพี่เนาะ
ได้ครับได้ครับ
ครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ต่อครับครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ ครับครับ